เด็กหญิง นิยาย
ชายาแพทย์พลิกชะตา บทที่ 6ในมือเจ้าคือเอี้ยวสั้นใช่หรือไม่ เพคะ พ่อบ้านสั่งให้บ่าวปรุงมา ท่านดื่มตอนที่ยังร้อนอยู่จะดีกว่านะเพคะ เถาเอ๋อพูด พลางเปิดฝาออก นำสิ่งที่เปรียบเสมือนของขวัญล้ำค่า เดินเข้ามาและทำท่าเหมือนจะป้อนให้เธอ ข้าดื่มเองได้ มู่อิงซียื่นมือออกไปรับ ดื่มพลางสอบถาม เถาเอ๋อ ที่นี่คือส่วนไหนของตวนอี้หวาง ทูลพระชายา ที่นี่คือเรือนทิศตะวันตก เถาเอ๋อเกรงว่านางจะเสียใจ จึงตอบอย่างระมัดระวัง เรือนหลักคือตำหนักด้านทิศเหนือ ตามเหตุผลแล้ว พระชายาแต่งเข้ามาในจวนอ๋อง ก็สมควรจะอยู่กับท่านอ๋องที่เรือนทิศเหนือ แต่แต่งงานเพียง2 วัน กลับต้องย้ายมาอยู่ที่เรือนทิศตะวันตกทางด้านข้างแทน ปกติที่นี่มีคนไปมาน้อย ท่านอ๋องทำเช่นนี้ เห็นได้ชัดว่าพระชายาไม่เป็นที่โปรดปราน มู่อิงซียิ้มอย่างไม่ใส่ใจ แม้เธอจะไม่เข้าใจการเรียงลำดับเรือนในจวนอ๋อง แต่ดูจากปฏิกิริยาของเถาเอ๋อแล้ว ก็รู้ได้ว่านี่คือเรือนด้านข้างที่ไม่ค่อยสำหลักสำคัญ ทว่าขอแค่ไม่ว่าเงยหน้าก้มหน้า ไม่ต้องเจอชายอำมหิตอย่างโม่จิงอี้ ก็นับเป็นเรื่องที่เธอต้องการแล้ว คิดได้เช่นนี้ เธอจึงยกเอี้ยวสั้นขึ้นดื่มต่อ กินเสร็จแล้วก็ส่งถ้วยกลับคืนไปให้เถาเอ๋อ เอ่ยขอบคุณเสียงเบา เถาเอ๋อได้รับความอ่อนโยนนั้นอย่างกระทันหัน นางตกใจจ้องมองผู้เป็นนาย แล้วรีบโบกมือไปมาอย่างพูดไม่ออก มู่อิงซียิ้มบาง เจ้าออกไปก่อน หากมีอะไรข้าจะเรียกเอง เพคะ รอเถาเอ๋อออกไปสักพัก มู่อิงซีจึงก้าวลงจากเตียง เดินไปที่ข้างหน้าต่างแล้วเปิดมันออก ลมเย็นพัดโชยเข้ามาในห้อง นำพาความเหน็บหนาวเข้ามา เธอทอดตามองใบไม้สีเหลืองที่ร่วงหล่นด้วยอาการเหม่อลอย กระทั่งประตูเรือนถูกเปิดเสียงดัง ใจเธอเต้นรัว ในเวลาอันรวดเร็ว ก็สามารถคาดเดาได้ว่าเกิดอะไรขึ้น เธอยกมุมปากยิ้มบาง ทว่ายังคงยืนอยู่ที่เดิมตรงนั้น ไม่ขยับเขยื้อนแม้แต่น้อย เมื่อมองผ่านหน้าต่าง มู่อิงซีเห็นโม่จิงอี้ในชุดคลุมสีขาวเดินก้าวเท้ายาวๆเข้ามาในเรือนด้านหลัง ตามด้วยองครักษ์หน้าตาเย็นชา ซึ่งเป็นคนเดียวกันกับที่ส่งจดหมายลับให้โม่จิงอี้เมื่อวันก่อน เขาแยกตัวยืนอยู่ที่หน้าประตูเรือน ไม่ได้เดินตามเข้ามา ประตูห้องถูกเปิด เสียงของโม่จิงอี้ดังขึ้นจากทางด้านหลัง มู่อิงซวง ข้าควรถามว่าเจ้าใช่มู่อิงซวงจริงหรือไม่ เขาพูดพลางเดินเข้ามา พอเสียงนั้นเบาลง คนก็มายืนอยู่ข้างตัวเธอแล้ว น้ำเสียงนั้นอึมครึม น่าเกรงเกรงทำให้รู้สึกหวาดกลัว แต่มู่อิงซีกลับหัวเราะแล้วย้อนถาม หากข้ามิใช่มู่อิงซวง แล้วท่านอ๋องอี้คิดว่าข้าเป็นใครหรือ บุตรสาวขุนพล รู้ทั้งวิชาแพทย์และวิชาพิษ ขุนพลมู่อนุญาตให้บุตรสาวที่รัก แต่ต้องวิชาแพทย์และวิชาพิษ เรื่องเช่นนี้พูดออกไปใครจะเชื่อ เจ้าคิดว่าข้าจะตรวจสอบไม่ได้งั้นหรือ ฮะ หากท่านอ๋องอี้ไม่เชื่อ ก็เชิญตรวจสอบได้ เธอหัวเราะ ดูสิว่าเขาจะตรวจสอบอย่างไร อย่างมากก็คงพบเพียงเธอเป็นบุตรสาวอนุภรรยา จะถึงขั้นสามารถตรวจสอบได้ว่าวิญญาณถูกแลกเปลี่ยนเชียวหรือ วันนี้เธอไม่กลัวที่สถานะบุตรสาวอนุภรรยาจะถูกเปิดเผย เพราะอย่างไรในมือเธอก็มีเย่ซินหลานเป็นแต้มต่อ โม่จิงอี้หรี่ตามองอย่างอันตราย สตรีผู้นี้นอกจากสีหน้าหวาดกลัวที่เกิดขึ้นในเกี้ยวเจ้าสาวกลางทะเลทรายครั้งนั้นแล้ว ก็ไม่เคยปรากฏสีหน้าตื่นตกใจอีกเลย ที่แท้นางคือมุกล้ำค่าของตระกูลมู่จริงหรือ ถูกเขาจ้องมองไม่วางตา มู่อิงซีขมวดคิ้วโดยไม่รู้ตัว นางก้าวถอยหลังไปหนึ่งก้าว แต่ในชั่วพริบตาเดียวก็ถูกเขาดึงตัวเข้าไป ทั้งสองยืนใกล้กัน ใกล้จนลมหายใจเขาเป่ารดผิวหน้าเธอขณะเอ่ยเตือน เจ้ากำลังหลบข้า มู่อิงซวง เจ้าแต่งเข้าจวนอี้หวาง มีเพียงข้าทิ้งเจ้า เจ้าไม่มีสิทธิ์หลบหนีข้า มู่อิงซีรวบรวมแรงสะบัดแขน แต่ความต่างของแรงช่างห่างไกล เรี่ยวแรงของเธอสำหรับเขาแล้วไม่ก่อให้เกิดประโยชน์อันใด สุดท้ายจึงทำได้เพียงเอ่ยประชดประชัน ท่านอ๋องอี้ ท่านเกลียดชังข้าถึงเพียงนี้ ข้าจะกล้าเข้าใกล้ท่านได้อย่างไร หากข้าหลบหลีก นี่ควรทำให้ท่านรู้สึกยินดีมิใช่หรือ ยังกล่าวไม่ทันจบดี สีหน้าเธอก็ต้องแปรเปลี่ยน เพราะจู่ๆเขาก็เพิ่มแรงบีบมือ บีบจนมือเธอแทบหัก นี่คือผลของการยั่วโทสะข้า โมจิงอี้พูดจบ โดยไม่สนใจความเจ็บปวดของเธอ ก็ดึงเธอออกไปด้านนอก เขาก้าวเท้ายาวมาก จนเกือบจะเป็นการลากเธอไป ก้าวเดินเธอไม่มั่นคงจำต้องวิ่งเหยาะๆถึงจะตามเขาทันโม่จิงอี้นี่ท่านต้องการจะทำอะไรกันแน่โม่อิงซีกัดฟันขณะวิ่งก็จ้องมองแผ่นหลังของเขาอย่างแค้นเคืองจนถึงขั้นอยากจะทำให้แผ่นหลังของเขาทะลุเป็นรูได้ยินนางเรียกชื่อและแซ่ของเขาพร้อมกันริมฝีปากของโม่จิงอี้ยกขึ้นนานแล้วที่ไม่มีใครกล้าเรียกชื่อเต็มของเขาที่จริงแล้วการยั่วให้นางโมโหไม่ใช่เรื่องยากฝีเท้าของเขาหยุดลงในเวลาต่อมาร่างบอบบางจึงชนเข้ากับแผ่นหลังของเขาอย่างจังมู่อิงซีสูดลมหายใจเย็นๆเข้าไปยกมือขึ้นนวดหน้าผากและปลายจมูกที่รู้สึกเจ็บยิ่งรู้สึกโกรธเคืองเขามากขึ้น ก็ไม่ทำไม ไม่มีเหตุผลที่จะช่วยเหลือคนอย่างครึ่งครึ่งกลางๆข้าจะพาเจ้าเข้าวังช่วยคนโม่อิงซีชะงักพลันนึกถึงโม่หยวนหยางที่ถูกเธอหลงลืมไปชั่วขณะ ข้าเดินเองได้ บนรถม้าโมจิงอี้และมู่อิงซียังคงนั่งแยกกันคนละฝั่งต่างฝ่ายต่างอยู่ในความเงียบมู่อิงซีที่เพิ่งได้รับการปฏิบัติอย่างหยาบคายจากอีกฝ่ายเวลานี้ในใจมีแต่ความแค้นเคืองขณะนวดข้อมือที่ถูกเขาบีบจนเจ็บโมจิงอี้ยกมือกอดอกเอนตัวพิงผนังรถม้าใช้สายตาเย็นชาจ้องมองการกระทำของนางเขาออกแรงไปเท่าไหร่ตัวเขาย่อมรู้ดีมองข้ามความหยิ่งยโสของนางร่างกายบอบบางเช่นนั้นแรงมือของเขาคงทำให้นางเจ็บไม่น้อย แคว้นตงชีห่างไกลจากเหมียวเจียงมากเหตุใดเจ้าจึงคุ้นเคยกับพิษของเหมียวเจียง นักฆ่าผู้นั้นกับเจ้ามีความสัมพันธ์กันอย่างไรเรื่องนี้ช้าเร็วข้าก็ต้องตรวจสอบได้ ได้ยินคำพูดของเขาการกระทำของเธอพลันหยุดชะงักแต่ไม่นานก็นวดข้อมือต่อแม้แต่ศีรษะก็ไม่เงยขึ้นมา ถ้าไม่อยากเจ็บตัวมากกว่านี้ทางที่ดีจงเชื่อฟังข้าเจ้าก็รู้ดีว่าข้าสามารถทำให้มือเจ้าพิการได้ ทำให้มือข้าพิการนอกจากจะทำให้ท่านมีความสุขแล้วก็ไม่มีประโยชน์อื่นใดอีกข้าได้พูดไปแล้วว่าไม่กลัวการตรวจสอบของท่านเรื่องที่ข้าคุ้นเคยกับพิษจากเหมียวเจียงนะหรือ ฮะข้าไม่เพียงคุ้นเคยกับพิษของเหมียวเจียงของซีอี้ก็คุ้นเคยเช่นกันหากวันใดที่มีคนร้ายจากซีอี้ท่านก็จะสงสัยว่าข้าร่วมมือด้วยใช่หรือไม่ เธอตอบอย่างเรียบเฉยราวกับไม่ได้กำลังพูดเรื่องตนเองโมจิงอี้จ้องมองนางสตรีผู้นี้ช่างคาดเดาได้ยากนักคำพูดจากปากนางอาจไม่ใช่คำตอบที่เขาอยากได้เขารู้ว่านางกับนักฆ่าหญิงคนนั้นไม่เกี่ยวข้องกันแต่เขาไม่เข้าใจว่าในงานเลี้ยงเหตุใดนางจึงพูดประโยคนั้นกับหยวนหยางทุกอย่างต้องรอให้คนที่เขาส่งไปแคว้นตงชีแจ้งข่าวกลับมาก่อนค่อยว่ากัน เมื่อไปถึงวัง มู่อิงซีตรวจดูอาการของโม่หยวนหยางก่อนเป็นลำดับแรก จากนั้นจึงตรงไปที่ห้องยา ฝังตัวอยู่กับเหล่าสมุนไพร ขณะนางปรุงยา โม่จิงอี้ก็นั่งดื่มชาอย่างเกียจคร้านอยู่ไม่ไกล มืออีกข้างถือหนังสือตำราพิชัยสงคราม เพื่อใช้อ่านฆ่าเวลา ขณะลอบเฝ้ามองดูนางอยู่ตลอด นั่นทำให้เขาพบว่าเมื่ออยู่กับสมุนไพรและการปรุงยา นางจะลืมสิ้นทุกสิ่ง คล้ายกับว่าผู้คนและเรื่องราวรอบตัวนางไม่มีอยู่ ดูจากความคุ้นเคยกับสมุนไพรและความคล่องแคล่วในการผสมสมุนไพรเพื่อปรุงยาแล้ว สามารถพูดได้ว่านางคือผู้ชำนาญวิชาแพทย์อย่างแท้จริง หากไม่ได้อยู่กับสมุนไพรมายาวนาน จะสามารถทำได้ถึงขั้นนี้หรือ ท่านอ๋องอี้ ได้เวลาเสวยมื้อเที่ยงแล้ว ฝ่าบาทรับสั่งให้ท่านอ๋องและพระชายาไปร่วมเสวยด้วยกัน กงกงท่านหนึ่งเดินมาแจ้งตรงหน้าโม่จิงอี้ โม่จิงอี้ตอบไปเพียงหนึ่งคำ หันมองมู่อิงซีอีกครั้ง คาดว่าในเหตุการณ์เช่นนี้นางคงไม่ไป ดังนั้นจึงลุกขึ้นสั่ง นำอาหารของนางส่งมาที่นี่ ส่วนของข้าไม่ต้อง นั่งอยู่เป็นเพื่อนนางมาตลอดทั้งเช้า การแสดงละครนี้คงเพียงพอแล้ว เขาไม่คิดจะอยู่เป็นเพื่อนนางอีก ก่อนจากไปเขาสั่งกับคนในห้องยา ข้ามีเรื่องต้องไปทำ หากนางอยากกลับจวน ให้คนส่งนางกลับด้วย หอชมจันทร์ ออกจากวังขึ้นนั่งบนรถม้า โมจิงอี้บอกชื่อสถานที่กับทหารติดตามแล้วหลับตาลง หอชมจันทร์คือหอคณิกาที่ใหญ่ที่สุดของเมืองหลวง ซึ่งประดับประดาอย่างสวยสดงดงาม เหล่าคุณชายทั้งหลายในราชสำนักต่างพากันมาเยี่ยมเยือน และภาคภูมิใจที่เป็นแขกของบรรดานางโลม ผู้งดงามในหอแห่งนี้ ที่นี่จึงเป็นศูนย์รวมของทั้งองค์ชาย และคุณชายผู้สูงศักดิ์ ไม่ว่ากลางวันหรือกลางคืน ก็ล้วนเต็มเปี่ยมไปด้วยแขกเหรื่ออยู่เสมอ เมื่อโม่จิงอี้ซึ่งโดดเด่นเหนือบุคคลอื่น ปรากฏตัวที่หน้าประตูหอชมจันทร์ ก็ถูกรายล้อมแย่งชิงจากบรรดาหญิงสาวในหอ ท่านอ๋อง ท่านอ๋องเพคะ อ้าว นี่ท่านอ๋องอี้มิใช่หรือ แม่เล้าซึ่งเพิ่งลงมา พอมองเห็นโม่จิงอี้ก็รีบเดินยิ้มแย้มเข้ามาต้อนรับ ขณะเดียวกันก็แยกเหล่าสตรีที่ไม่รู้จักหัวนอนปลายเท้าออกไป ท่านอ๋องอี้อย่าได้ถือสา นางทั้งหมดนี้เพิ่งมาใหม่ เจ้าว่าไปก็ 2-3 ปีแล้ว ที่ท่านมิได้มาเยี่ยมเยือนหอชมจันทร์ของข้า ใช่หรือไม่เจ้าคะ แม่เล้าฉินล้อเล่นแล้ว โมจิงอี้ตอบทรงๆฝีเท้ายังไม่หยุดเดิน ท่านอ๋องอี้ วันนี้ที่มาอยากจะได้เจียงโหรหญิงงามอันดับต้นของเรา หรือว่า เฟิงหยาเก๋อโมจิงอี้บอกจุดประสงค์ แต่มิได้ขอให้นางนำทาง เพียงเดินตรงขึ้นไปด้านบนทันที แม่เหลาฉินทอดถอนใจ โถโถ ท่านอ๋องอี้ ช่างไม่เข้าใจความรักระหว่างชายหญิงเอาเสียเลย เจียงโหรของพวกเราเฝ้าตั้งตารอคอยท่านกลับมาถึง3 ปีเต็มเชียวนะเจ้าคะ โมจิงอี้ยกมุมปากขึ้น แต่ไม่ได้โต้ตอบกลับไป เขาเดินขึ้นไปด้านบน แล้วตรงไปยังเฟิงหยาเก๋อ นี่คือจุดชมทิวทัศน์ที่ดีที่สุดของหอชมจันทร์ เป็นสถานที่ซึ่งมิได้มีไว้สำหรับต้อนรับแขก หนึ่งเดียวที่ครอบครองสถานที่แห่งนี้ คือเฒ่าแก่ผู้อยู่หลังม่านของหอชมจันทร์ ลู่เซาเฉิน โมจิงอี้เพิ่งจะหยุดยืนอยู่ที่ประตู ยังไม่ทันได้เปิดเข้าไป ก็ได้ยินเสียงเย้าหยอกของสหายดังขึ้นจากด้านใน ท่านอ๋องอี้ ข้าคิดไว้แล้วว่าวันนี้ท่านต้องมาหอชมจันทร์ แต่นึกไม่ถึงว่าจะมาล่าช้าถึงเพียงนี้ ปล่อยให้ข้ารอมาครึ่งค่อนวัน หากท่านมาช้าอีกนิด ข้าคงคิดว่าสาวงามในจวนไม่สามารถทำให้ท่านพึงพอใจได้ ท่านจึงมัวแต่เตรียมตัวเพื่อจะลงสนามคืนนี้ โมจิงอี้ผลักประตูเข้าไป ใช้กำลังภายในเพียง2-3ส่วน โยนของบางอย่างซึ่งไม่รู้แน่ชัดว่าเป็นอะไร ให้กับชายที่นั่งอยู่ริมหน้าต่าง ลู่เซาเฉินรับของนั้นไว้ รู้สึกได้ว่าฝ่ามือมีอาการชาทว่าหลังจากเห็นสิ่งที่อยู่ในมือตนก็ไม่พร่ำบ่นอะไรอีก ลู่เซาเฉินผู้นี้สวมเสื้อผ้าสีขาวตลอดทั้งปี ในมือถือพัด ใบหน้าหล่อเหลาใสซื่อปราศจากอันตราย ผิวพรรณขาวซีดและดูอ่อนแอ ราวกับไม่สามารถต้องแดดลม คนทั่วไปที่พบเห็น มักคิดว่าเขาคือปัญญาชนผู้อ่อนแอ แต่โมจิงอี้ซึ่งคุ้นเคยกับเขาดี รู้ว่าทั้งหมดนี้คือการเสแสร้งแกล้งทำ ถ้าพูดถึงความอำมหิตโหดร้ายแล้ว เกรงว่าลู่เซาเฉินผู้นี้จะไม่มีทางด้อยกว่าเขาแน่ เจ้าเป็นผู้ครอบครองสมบัติล้ำค่านี้จริงด้วย ลู่เซาเฉินเปิดกล่องแล้วหยิบหยกโลหิตขึ้นมาชื่นชม มีผู้คนตั้งมากมาย ต้องตายเพราะของชิ้นนี้ ช่างทำร้ายคนไปไม่น้อยเลยจริงๆ โมจิงอี้นั่งลงข้างโต๊ะกลม โดยไม่รอให้เชื้อเชิญ รินชายกดื่มก่อนจะเหลือบมองไปที่ลู่เซาเฉินแล้วเอ่ยเตือน เก็บมันซะ คนต่อไปที่จะตายเพราะความโอ้อวดก็คือเจ้า ฮึใต้หล้านี้คนที่จะสังหารข้าได้มีไม่มาก ข้าละอยากพบเสียจริง ลู่เซาเฉินเอ่ยกลัวหัวเราะหยอกล้อทว่าเพิ่งเอ่ยจบถ้วยชาก็พุ่งตรงมา เขารีบสะบัดตัวไปทางด้านข้างอย่างรวดเร็ว ถ้วยชาพุ่งเข้าไปฝังตัวอยู่ในผนังลึก นี่ทำให้เขาพูดแทบไม่ออก หากเมื่อครู่เขาหลบไม่ทัน บนร่างคงมีรูเพราะถ้วยชาไปแล้ว ชายผู้นี้ช่างไม่ออมแรงออมมือซะบ้างเลย ข้ารู้ว่าเจ้าสังหารข้าได้ ดังนั้นเจ้าไม่จำเป็นต้องลงมือให้ข้าชมเป็นขวัญตา โถเอ้ย ต้องหาคนมาซ่อมเฟิงหย่าเก๋ออีกแล้ว ลู่เซาเฉินส่ายศีรษะพลางเอ่ยตำหนิ จากนั้นจึงเดินไปที่โต๊ะและนั่งลงที่ฝั่งตรงกันข้าม จิงอี้ ไหนลองเล่ามาหน่อยสิ ความรู้สึกที่เพิ่งกลับเข้าเมืองหลวง แต่ถูกฮ่องเต้ยัดเยียดพระชายาให้น่ะ เป็นอย่างไรบ้าง อีกอย่างข่าวลือเกี่ยวกับพระชายาก็ไม่ค่อยดีนัก ข้าได้ยินมาว่าระหว่างทางนางถูกกลุ่มโจรชุดดำปล้น และลู่เซาเฉินมองไปที่อีกฝ่ายแล้วหัวเราะอย่างสนุกสนาน เขาจงใจพูดเรื่องที่ไม่ควรพูดนี้ เพื่อยั่วโทสะอีกฝ่าย ที่จริงแล้วการข่าวของตระกูลลู่นั้นว่องไวรวดเร็วที่สุด มีหรือจะไม่รู้ที่มาที่ไปของเรื่องนี้ โมจิงอี้ปลายตามองสหาย เปลี่ยนถ้วยชาแล้วรินชา ค่อยๆยกขึ้นดื่มอึกหนึ่ง ก่อนจะพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงเย็นเยียบ เจ้าเชื่อหรือไม่ว่าข้าสามารถทำลายหยกโลหิตได้ โดยที่หยกโลหิตนี้ยังไม่ทันได้สัมผัสไออุ่นจากมือเจ้าด้วยซ้ำ คำขู่ได้ผลดังคาด ลู่เซาเฉินเก็บรอยยิ้มหยอกเย้าลงทันที ใช้สีหน้าใสซื่อบริสุทธิ์มองมาที่เขา แต่อดทนไว้ได้ไม่นาน สุดท้ายก็หลุดเสียงหัวเราะออกมา ฮ่าฮ่าฮ่าจิงอี้ ข้าไม่ได้อยากจะหัวเราะนะ แต่แค่นึกถึงเรื่องที่เจ้าบุกปล้นเกี้ยวเจ้าสาวของแม่นางตระกูลมู่ทำให้ชื่อเสียงนางด่างพร้อยทว่าสุดท้ายกลับถูกบังคับให้แต่งนางเข้าจวน ก็รู้สึกว่านี่ช่างน่าขันยิ่งนัก ผู้คนทั่วทั้งแคว้นเป่ยโม่ต่างพากันคิดว่าเจ้าแต่งบุปผากรีบช้ำ หารู้ไม่ว่าเกี้ยวเจ้าสาวนั่นคือเจ้าลงมือหยามเกียรติด้วยตนเอง นี่ไม่เรียกว่าบาปกรรมตามทันหรอกหรือ ฮ่าฮ่าฮ่าเสด็จพี่ของเจ้าช่างใจร้ายเสียจริง แย่งผู้หญิงของเจ้าไปยังไม่พอ ยังส่งสตรีชื่อเสียงด่างพร้อยให้เจ้าอีก แม้นางจะเป็นสตรีที่เจ้าทำให้เสียหายก็เถอะ แต่บังคับยัดเยียดเข้าไปในจวนเจ้าเช่นนี้ หมายความว่าอย่างไร ลู่เซาเฉินหัวเราะเสียงดังกับความโชคร้ายของสหาย เหลือเพียงตบโต๊ะและลุกขึ้นส่งเสียงกรีดร้องอย่างบ้าคลั่งเท่านั้นที่ยังไม่ได้ทำ นางมิใช่สตรีของข้า ลู่เซาเฉินยังคงหัวเราะขบขัน มีเพียงเจ้าที่คิดเช่นนี้ เสด็จพี่เจ้าเอ้ย เสด็จแม่เจ้าเอ้ย กระทั่งตัวเย่ซินหลานเองล้วนไม่คิดเช่นเจ้า อีกอย่างเจ้ากล้าพูดหรือว่าหากเสด็จพ่อของเจ้าไม่สวรรคตกระทันหันเมื่อ3 ปีก่อนทำให้เสด็จพี่เจ้าได้ครองบัลลังก์และมีราชโองการให้เย่ซินหลานเข้าวังไปเป็นสนมเอก เจ้าจะไม่แต่งกับนาง โมจิงอี้ชะงัก เมื่อถูกลู่เซาเฉินถามเช่นนี้ เขาก็พลันตกอยู่ในห้วงแห่งความคิด ผ่านไปครู่หนึ่งจึงหลุดเสียงหัวเราะ แล้วเอ่ยเหยาะหยันตนเอง ไม่มีคำว่าถ้าหาก ลู่เซาเฉินรู้ว่าตนพูดแทงใจดำอีกฝ่ายเข้าแล้ว จึงเบ้ริมฝีปากแล้วเปลี่ยนหัวข้อสนทนา ข้ากำลังคิดเรื่องหนึ่ง หากแม่นางตระกูลมู่ผู้นั้นรู้เรื่องที่เจ้าก่อ ไม่รู้ว่านางจะว่าอย่างไรบ้าง โมจิงอี้กำลังยกถ้วยชาขึ้นดื่ม พอได้ยินประโยคนี้ก็นึกถึงเรื่องที่นางเคยพูดกับเขาในวันที่2ของการแต่งงาน ข้าคิดว่าเรื่องนี้ท่านอ๋องน่าจะทราบดีที่สุด ครู่หนึ่งเขาจึงเอ่ยอย่างเรียบเฉย นางอาจจะรู้แล้วก็เป็นได้ อะไรนะ เสียงหัวเราะของลู่เซาเฉินหยุดลงกระทันหัน ตอนนี้เขาตามไม่ทันความคิดอีกฝ่ายจึงถาม ใครรู้ มู่อิงซวง ลู่เซาเฉินเลิกคิ้ว เมื่อได้ยินคำว่ามู่อิงซวง สีหน้าเขาพลันเปลี่ยนไป เคาะพัดในมือกับโต๊ะเบาๆ โอ้ พระชายาที่เจ้าเพิ่งแต่งเข้าจวน นางรู้ว่าเจ้าคือคนที่เข้าปล้นเกี้ยวนางที่ถนนกวานซางั้นหรือ ที่จริงเรื่องตรวจสอบตัวตนแบบนี้ ข้านึกว่าเจ้าจะให้หลานเยียนเป็นผู้ลงมือ หากนางรู้ว่าเป็นเจ้า ถ้าเช่นนั้นเจ้าก็ต้องปรากฏตัวต่อหน้านางสินะ เจ้าลงมือตรวจร่างกายนางด้วยตนเองหรือ งั้นก็หมายความว่าเจ้าได้เห็นกับตาตนเองว่าดอกบัวแดงบนทรวงอกนางเป็นการวาดขึ้น ไม่ว่าอย่างไร วันนี้เจ้าก็จะไม่ยอมปล่อยผ่านเรื่องนี้ไปสินะ โมจิงอี้กรอกตาด้วยความเบื่อหน่ายกับความสอดรู้สอดเห็นของอีกฝ่าย บนถนนกวานซาที่เกิดเรื่องปล้นเกี้ยวเจ้าสาวนั้น ในตอนแรกเขาไม่คิดจะลงมือ แต่เพราะหลานเยียนบอกว่าเจ้าสาวสิ้นใจแล้ว นั่นทำให้เขารู้สึกประหลาดใจ จนต้องเข้าไปในเกี้ยวเพื่อดูด้วยตาตน แต่เมื่อเปิดเกี้ยวเข้าไป เจ้าสาวกลับยังมีชีวิตอยู่ อีกทั้งยังจ้องมองเขาเขม็ง สุดท้ายเขาจึงตัดสินใจลงมือเอง ลู่เซาเฉินกระแอม ไม่ง่ายเลยที่จะหยุดยิ้ม ในที่สุดข้าก็มีโอกาสเหยาะหยันเจ้า แล้วจะให้ข้าปล่อยโอกาสนี้ไปง่ายๆได้อย่างไร ฮ่าฮ่าฮ่า เรื่องนี้ทำให้ข้าสนุกสนานไปได้อีก2-3 วันเลยทีเดียวเชียว ดังนั้นข้าจะบอกข่าวหนึ่งให้กับเจ้าโดยไม่เก็บเงิน โอ้ ตระกูลลู่เจียเป่าที่ชื่นชอบเงินเป็นที่สุด ถึงกับบอกว่าจะให้ข่าวโดยไม่เก็บเงิน เช่นนั้นข่าวนี้จะมีค่าควรฟังหรือ ผู้คนในเจียงหูต่างรู้กฎเกณฑ์ดี หากอยากได้ข่าวจากตระกูลลู่เจียเป่า อย่างน้อยก็ต้องมีทองพันชั่งเตรียมไว้ แม้โม่จิ่งอี้และลู่เซาเฉินจะเป็นสหายสนิทกันมานานหลายปี แต่ก็ไม่เคยทำลายกฎเกณฑ์นี้ โม่จิ่งอี้ไม่ขาดแคลนเงินทอง ลู่เซาเฉินเองก็ไม่เคยลดหย่อนผ่อนปรนให้กับเขา ข่าวนี้กับผู้อื่นอาจไม่มีราคาค่างวด แต่กับเจ้าย่อมมีค่าควรฟังแน่ ลู่เซาเฉินมองเขาด้วยสายตาที่มีความหมายแฝง แท้จริงแล้ว พระชายาที่จวนของเจ้าไม่ใช่แม่นางที่สามของตระกูลมู่ ที่มีนามว่ามู่อิงซวง
ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ